เบาหวานขึ้นตา นางร้ายหน้าสวย เสิร์ฟช็อตเด็ด ฉลองรัก 3 ปีแฟนไฮโซ รักหวานมั่นคงไม่มีสะดุดสำหรับคู่ของดาราสาวหุ่นแซ่บเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร กับหวานใจไฮโซหนุ่ม บิ๊ก อัครวัชร คงสิริกาญจน์ ที่ตอนนี้ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนร่วมกันมา 3 ปีแล้ว จนใครๆก็ลุ้นก็เชียร์อยากจะได้ยินข่าวดี สวมแหวนขอแต่งงานสักที ล่าสุดสาวเมย์ก็ได้หย่อนภาพเก็บเป็นความทรงจำดีๆ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่เป็นแฟนกัน พร้อมแคปชั่นสุดหวานว่า #ก็ว่าจะไม่รัก #Happy 3 years anniversary ทางด้านหนุ่มบิ๊กก็หวานไม่น้อยเช่นกัน ด้วยแคปชั่นระบุว่า 3 years with you just like 3 months. Thank you for every moment together. Happy anniversary ค่ะ @เมย์ พิชญ์นาฏท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาร่วมยินดี และเชียร์สนั่นอยากเห็นซีนคุกเข่าแล้ว